การรัฐประหารเนี่ยปัจจุบันเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอารถถังปืนใหญ่ออกมาอีกแล้วเส้นทางของคุณอิงไม่สดใสแล้วลาออก ถูกสั่งพ้นหรือสุดท้ายยุบสภาการเมืองไทยร้อนยิ่งกว่าร้อน สวัสดีครับพบกับรายการ Clearปมในเพจ NewsClear ของ Post Today อาทิตย์นี้นะครับความร้อนแรงของเรื่องนิติสงครามนะครับต้องบอกว่า ได้ถูกนำมาหยิบยกอีกครั้งหนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว7วันผ่านมาแล้วนะครับหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยครับรับเรื่องที่36สวไปยื่นให้นายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารชินวัตรพ้นจากตำแหน่ง และก็ระหว่างการพิจารณาขอให้พักการปฏิบัติหน้าที่นะครับศาลรัฐธรรมนูญก็ทำตามที่สว เสนอมันเลยกลายเป็นนิติสงครามแต่นิติสงครามครั้งนี้มันพุ่งเป้าไปที่การรัฐประหารเพื่อไทยหรือไม่ เพราะว่าเพื่อไทยเป็นคนที่ อยู่ในอำนาจครองอำนาจในรัฐบาลการรัฐประหารเนี่ยไม่จำเป็นปัจจุบันเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอารถถังปืนใหญ่ออกมาอีกแล้วนะครับหลายครั้งหลายหนตั้งแต่ปี 2550 นะครับเราจะเห็นการรัฐประหารที่ใช้2เรื่อง 1 ก็ใช้นิติสงครามในการรัฐประหารโดยใช้องค์กรอิสระหรือศาลนะครับอันที่2ก็คือใช้รถถังนะครับในการรัฐประหารในการเปลี่ยนแปลงอำนาจนะครับเรามาดูนะครับเมื่อวันที่1ที่ผ่านมาเนี่ยครับศาลรัฐธรรมนูญไต่สวนเรื่องปมคลิปที่คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรคุยกับฮุนเซน ไม่เรียกสมเด็จแล้วฮะเพราะว่าวิธีการหรือว่าการพูดมารยาททางการทูตไม่มีนะเอาแต่ได้อย่างเดียวของฮุนเซนไม่ต้องเรียกและสมเด็จเองก็เป็นคำที่สภาเหมือนสถาปนาตัวเองฮะหลังจากยึดอำนาจต่างๆมาไปร่วมกับเวียดนามปั๊บยึดตอนนั้นเขมรนี่มีเขมร3ฝ่ายนะแล้วก็ไปร่วมสมคบกับเวียดนามที่จะมายึดบ้านตัวเองแล้วก็กลายเป็นสถาปนาตัวเองเนี่ยครับเป็นสมเด็จนะครับศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ได้เอาปมคลิปที่36สวโดยประธานวุฒิสภาเนี่ยครับ ยื่นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญทั้ง9คนเนี่ยให้วินิจฉัยว่านายกเนี่ยขัดจริยธรรมในการพูดโดยเฉพาะประเด็นเรื่องที่ไปบอกเรื่องแม่ทัพภาค2ไม่ใช่พวกเราและมันมี2เรื่องอันที่ตอนท้ายในคลิปบอกว่าอยากได้อะไรบอกมา เดี๋ยวจะทำให้นะครับปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญซึ่งการยื่นเนี่ยรับเนี่ย การมีมติรับเอกฉันท์90ไม่มีใครสงสัยเพราะ วุฒิสภาเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญนะครับ ตราบใดที่องค์กรตามรัฐธรรมนูญยื่นเนี่ยในประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะเห็นว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่เคยไม่รับก่อนแต่วินิจฉัยผิดหรือไม่อีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้น 90 เอกฉันท์อันนี้เห็นด้วยแต่คนสงสัยว่าทำไมพักการทำหน้าที่นะครับพักการทำหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีนะครับ ด้วยเสียงข้างมาก7-2นะฮะอีก2บอกว่าไม่ควรพักควรจำกัดอำนาจบางอย่างคล้ายๆกับกรณีของคุณทวีสอดส่องนะที่ห้ามดูแลกรมสอบสวนพิเศษนะครับซึ่งอันนั้นก็ประหลาดมากอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ประหลาดกว่าเพราะว่าบอกเป็นนายกอยู่ได้แต่ห้ามกระทำการเกี่ยวกับความมั่นคงหมายถึงทหาร2เนี่ยนะครับห้ามกระทำการเกี่ยวกับการต่างประเทศ นั่นคือต่างประเทศ3ก็คือเรื่องงบประมาณไม่รู้เป็นนายกทำไมก็เหมือนพักอยู่ดีเอาเป็นว่าศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้พัก การทำหน้าที่ของนายกความเป็นนายกยังอยู่จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยนะฮะแต่นายกเนี่ยยังเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมเพราะว่าการปรับครม.ที่ผ่านมาเนี่ย นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเนี่ยครับก็ขอควบกระทรวงวัฒนธรรมด้วย ไม่รู้คือในตอนสัมภาษณ์หรือการพูดของเพื่อไทยของคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่ามี passion ในการทำเรื่องซอฟต์พาวเวอร์แต่ก็มีแผนการทางการเมืองที่วิเคราะห์กันได้ว่านะครับนั่นก็คือไอเดียที่จะต้องมี1ตำแหน่ง นะในคณะรัฐมนตรีเก็บไว้เหมือนกรณีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับที่บอกว่าพักการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีแต่ยังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่นะครับเราจะเห็นว่ามีความเหมือนและแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับเราไปดูนะครับเส้นทางคดีเนี่ยนะซึ่งหลายคนบอกว่า ราว60 วันเนี่ยแหละ60 วันอาจจะบวกนิดหน่อยนะฮะ คดีนี้ก็จะเสร็จสิ้นเอาตีว่า 60-75 วันแล้วกันนะครับ45 วันนี้ยากอยู่เหมือนกันนะครับเพราะไปดูขั้นตอนแล้วนะครับตั้งแต่การรับศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องจะวินิจฉัยเนี่ยพักทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็ส่งคำสั่งไปบอกว่านายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งแพทองธารต้องชี้แจงภายใน15 วันนั่นก็คือต้องส่งคำชี้แจงภายในวันที่16 กรกฎาคมคือสัปดาห์หน้านะแต่โดยขั้นตอนของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยหากไม่ทันก็สามารถเลื่อนได้อีกหนึ่งครั้งนั่นก็คือว่าไปชี้แจง หมดเขตจริงๆน่าจะเป็น31 กรกฎาคมหลังจากนั้นเมื่อนายกรัฐมนตรีอิงเนี่ยชี้แจงไปที่ศาลรัฐธรรมนูญทำคำชี้แจงไปแล้วเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็จะส่งคำของผู้ถูกร้องคือนายกเนี่ยไปให้ผู้ร้อง36 สวพิจารณาว่าเอ๊ะตอบตรงไหมหรืออะไรต่างๆมีอะไรหักล้างไหมจะ ส่งมาให้ส่งมาภายใน15 วันนะครับแปลว่าสวซึ่ง เขาอยากให้นายกพ้นตำแหน่งโดยเร็วอยู่แล้วเขาก็จะไม่ขอเลื่อนในการหักล้างคำชี้แจงเขาก็ส่งภายใน15วันเอาตีซะว่า16สิงหาคมเนี่ยครบกำหนดสวอาจจะเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำนะศาลรัฐธรรมนูญก็จะต้องส่งคำที่สวมีความโต้แย้ง แต่กรณีที่ไม่มีความโต้แย้งนะฮะในคำชี้แจงก็ไม่ต้องส่งแปลว่าขาดผ่านขั้นตอนนี้ไปแต่ถ้ามีคำโต้แย้งมาปั๊บเนี่ยต้องส่งไปให้นายกอีกครั้งหนึ่งเพื่อ ส่งกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นศาลรัฐธรรมนูญจะอภิปรายกันใน9คนนี้ ถ้าสิ้นข้อสงสัย ก็จะนัดวินิจฉัย โดยระเบียบของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะทอดเวลาไปไม่น้อยกว่า15วันนะตามระเบียบเป๊ะเลย หลายคนสงสัยว่าทำไมศาลรัฐธรรมนูญต้องทอดในระเบียบต้องมีเพราะเขาต้องมีว่าเพื่อความเป็นธรรมเพื่อให้โอกาสของ9ท่านคือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไปพิจารณาอย่างรอบคอบหลังจากอภิปรายกันแล้วเนี่ยและต้องเขียนคำวินิจฉัยส่วนตนมาก่อนในขั้นตอนที่ประชุมเพื่อพิพากษาหรือลงมตินะฮะไม่ได้หมายความว่าไม่ทำอะไรเลยแล้วมาลงมติฟังคนอื่นแล้วเห็นตามไม่ใช่เขียนมาส่วนตนก่อน และก็ต้องมายื่นนะไม่มีการอภิปรายอีกแล้วนั่นก็คือขั้นตอนนะฮะแต่กรณีที่ยังไม่สิ้นสงสัยก็ขอเอกสารหลักฐานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เช่นอาจจะไปขอให้ฮุนเซนมาชี้แจง ซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับก็รวมขั้นตอนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมว่าราวๆ60 วันบวกลบนี่นะ มันก็ เข้าใจว่าน่าจะไปวินิจฉัยกันราวๆกลางเดือนกันยายนนะว่านายกอิงเนี่ยจะอยู่รอดหรือไม่ ก็ต้องไปดูนะแล้วก็ตอนนี้ เขาบอกว่าคนที่ทำหน้าที่รักษาการซึ่งมติคณะรัฐมนตรี พิเศษวันที่3 กรกฎาคมหลังจากถวายสัตย์ปฏิญาณแล้วเนี่ย มีมติให้คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ทำหน้าที่รักษาการนายกนั่นคือคำพูดที่เราพูดกันแต่คำที่เป็นทางการเขาเรียกว่าปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีนะครับก็ไปดูนะหลังจากนี้ ทำอะไรผู้มีอำนาจหน้าที่ ที่ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกเนี่ยก็คือทำหน้าที่ของนายกได้หมดเลยถือเสมือนเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ไม่เรียกนายกเท่านั้นเองนะครับมีอำนาจ มีกรณีที่คุณภูมิธรรม ไม่สามารถปฏิบัติงานได้ก็รองนายกรัฐมนตรี คนที่2 3 4 5 ตามลำดับเช่นคุณภูมิธรรมไปต่างประเทศป่วยหรือไม่สามารถทำหน้าที่ได้ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่หรือพ้นหน้าที่ไป คุณสุริยะก็ขึ้นมาแทนหลังจากคุณสุริยะใครอีกอ่ะก็จะเป็นคุณประเสริฐจันทรรวงทองคุณพิชัย คุณวิชัยชุณหวชิระหรือคุณพีรพันธ์สาลีวิภาสเป็นคนสุดท้ายนะฮะซึ่งจะมีวันนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็ต้องไปดูกันนะครับทีนี้ กรณีที่บอกว่า ถ้านายกต้องพ้นจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในราวๆ กลางเดือน กันยายนหรือไม่เนี่ยนะ มันก็จะมีรายชื่อเหล่านี้หรือกรณีที่ นายกรัฐมนตรีอิงเนี่ย อาจจะถูกคำที่ปรึกษาแล้วบอกว่าอย่าไปถึงขั้นประหารชีวิตทางการเมืองเลยลาออกซะมันก็จะการล้างไพ่ต้องเลือกนายกใหม่ไม่ว่าเคสที่ลาออกเองหรือให้พ้นโดยศาลรัฐธรรมนูญนะครับนั่นก็จะมี6คนรายชื่อทางการ6คนแต่คนไหนเป็นได้หรือไม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคนแรกแน่นอนเพื่อไทยต้องเสนอคุณชัยเกษมนิติสิริ1แคนดิเดตที่เหลืออยู่นะครับขณะที่เบอร์2เนี่ยนะครับก็จะเป็นคุณอนุทินชาญวีรกูลจากภูมิใจไทยแต่อันนี้ก็สวรรค์อาจจะล่มเพราะว่า พรรคประชาชนประกาศก่อนหน้านั้นแล้วว่าไม่สนับสนุนคุณอนุทินนะครับส่วนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณฝันอาจจะล่มฮะ คือไปปรึกษานักกฎหมายในพรรคเองบอกว่าเสนอได้แต่เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรบอกว่าต้องเป็นพรรคที่มีสมาชิกไม่น้อยกว่า25 คนคือ1ใน5ของสมาชิกสสนะณเวลานั้น แปลว่าพลเอกประวิตรไม่ได้นะฝันเฟื่องไปไม่ได้นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังเป็นแคนดิเดตที่มีพรรคมี36คนอยู่นะครับเป็นเบอร์หนึ่ง ของพรรครวมไทยสร้างชาติแต่พลเอกประยุทธ์เนี่ย ลงจากหลังเสือไปเป็น เรียกว่า องคมนตรีแล้วจะเข้ามาขี่หลังเสือให้เสือกัดอีกเหรอ อันนี้ก็ต้องคิดหนักนะไม่ใช่พลเอกประยุทธ์คิดคนเดียวนะครอบครัวก็ต้องคิดคุณพีรพันธ์เป็นแคนดิเดตเบอร์2ที่โหวตกันในพรรคได้ไหมล่ะ โหวตกันในพรรคได้ไหมล่ะเพราะพรรคเป็นพรรคอกแตกเช่นเดียวกับคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เนี่ย มี4เสียงใน25เสียงเพราะอีก21เสียงเขาไปสนับสนุนคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคอยู่คนละขั้วกันเขาคงไม่โหวตให้นะครับต้องไปดูนะครับทีนี้ การโหวตนายกแม้กระทั่งของชื่อของคุณชัยเกษมนิติสิริเองก็น่าจะไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบไม่ได้บอกว่าแต่มีโอกาสมากที่สุดนะครับเพราะว่ารัฐบาลนะครับเขามี256เสียงฝ่ายค้านมี239เสียงการเอาคุณ อนุทินก่อนที่ฝันอยากเป็นมากแล้วก็แม้ท่านปฏิเสธเนี่ยแต่ก็มีนะฮะบอกว่าถ้าอยากจะเป็นเนี่ย239เสียงไม่พอ ในฝ่ายค้านต้องไปดึงเอาฝ่ายรัฐบาลเอาจากไหนล่ะต้องเอาจากรวมไทยสร้างชาติไหมต้องเอารวมจากประชาธิปัตย์ไหมอันเนี้ยต้องดูขณะที่ ตอนนี้เนี่ยการตั้งคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมาอิง2เนี่ยนะครับมันเป็นการแชร์ผลประโยชน์เรื่องตำแหน่งแห่งหนกันได้เพิ่มกันทุกพรรคเขาจะกระโดดไปทางนั้นไหม อันนี้เราต้องคิดนะครับและ พรรคประชาชนเองบอกว่าถ้าโหวตเพื่อที่จะโหวตให้แต่ไม่เป็นรัฐบาลอันนั้นเป็นเสียงข้างน้อยเลย ก็เหนื่อยนะฮะเหนื่อยทีเดียวที่จะเกิดขึ้น นะครับทีนี้ศาลรัฐธรรมนูญไปดูย้อนหลังไป18ปีที่ผ่านมาเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญก็เรียกว่าจัดหนักกับครอบครัวชินวัตร นายกโซนชินวัตรขั้วชินวัตรเนี่ยไปทุกคนเลยนะครับคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยแม้จะไปด้วยการรัฐประหารปี 49 แล้วเนี่ยแต่ถูกตัดสิทธิทางการเมืองการยุบพรรคไทยรักไทยเมื่อ 30 พฤษภาคมปี 2550 เป็นการยุบย้อนหลังอันนี้เขาถกเถียงกันเยอะ คนที่สองที่โดนของนายกขั้วชินวัตรคือคุณสมัครสุนทรเวชพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อ 9 กันยา 2551 ข้อหาว่า ไปทำรายการชิมไปบ่นไปทำรายการไม่ผิดแต่รับเงินรายการ ผิดนะฮะ คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์นะครับเป็นคนที่3ที่ พ้นจากตำแหน่งนายกด้วยการยุบพรรคตัดสิทธิทางการเมืองนะครับเมื่อ 2 ธันวาคมปี 2551 ด้วยข้อหาว่าพรรคเนี่ยทุจริตการเลือกตั้งพรรคพลังประชาชนนะคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับแม้จะยุบสภาไปแล้ว แต่ยังไม่พ้นความเป็นนายกแต่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการโยกย้ายคุณถวิลเปลี่ยนศรีเนี่ยมันขัดต่อรัฐธรรมนูญ มีคำวินิจฉัยเมื่อ 7 พฤษภาคม 2557 และพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี อีกท่านหนึ่งคือคุณเศรษฐาทวีสินนะครับพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2567 นะครับข้อหาผิดจริยธรรมร้ายแรงในการตั้งคุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรี คนนี้ คุณอิงแพทองธารชินวัตร วันนี้ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่และเส้นทางจะเหมือนกับอีก 5 คน ที่เหลือหรือไม่เนี่ยต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าแต่ทั้งหมดเนี่ย พนันหรือว่าทำนายได้เลยว่าเส้นทางของคุณอิงไม่สดใสแล้วเมื่อไม่สดใสต้องรอเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนจากไหนเปลี่ยนจากวิธีการลาออก ถูกสั่งพ้นหรือสุดท้ายยุบสภาต้องติดตามกันผมว่าการเมืองไทยเดือนกันยายนร้อนยิ่งกว่าร้อนนี่คือ Clearปมสัปดาห์นี้สวัสดีครับ